ดูดวงชาวราศีเมษ ฝันไปหรือเปล่า นางมาบอกโชค อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ฝันไปหรือเปล่า นางมาบอกโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร อันจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาจะเปิด ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุย ได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดตั้งมั่น เอาจริงเอาจัง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูดวงชะตาแบบจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาข้าบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งครอบครัว นะผมครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองและจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเอาจริงเอาจังก้าวก้าวหน้าก้าวหาญนะครับกล้าหาญเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญนะผมจะร่ำรวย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 ในโชคชะตาฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคดวงแบบนี้ก็รวยรวยรวยเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองครับผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ถือดาบตั้งขึ้นก้าวได้ก้าวเสียรวยรวยรวยนะครับหลายรวยหน่อยนะ แล้วโชคชะตาบุญกุศลวาสนามันต้องฮึกเหิมก็ไว้สิฮึกเหิมก็ไว้เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวปราบปีศาจหมู่มารให้หมดไปสิ้น นะผมเอ็มเพสเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะได้ปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารรวยรวยรวยเกิดขึ้นในโชคชะตายังมีโชคชะตามีเกณฑ์ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้น นะครับท่านต้องเป็นผู้ให้บ้างนะนะครับเป็นผู้ให้ยังไงก็เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ มีอำนาจวาสนาเกรียงไกรเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา โชคชะตาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาของท่านจะได้ พลิกจากร้ายกลายเป็นดีและจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่นะผม friendly เป็นคนที่สนุกสนานเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่หน้าตาดีนะครับหล่อเหลาเอาการสวยสดงดงามเซ็กซี่เย้ายวนเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านก็ทำให้สมที่เป็นชาวราศีเมษหน่อยก็คือตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ท่านจะได้ตกตำแหน่ง High Performance สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งเอมโล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าแล้วผมมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเพราะฉะนั้นท่านจงเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตกตำแหน่งม้าพยองม้าพยองเกิดขึ้นก็รวยรวยครับผมทำไมถึงรวยก็เพราะว่ามันรู้สึกฮึกเหิมไงครับแต่ท่านรู้สึกห่อเหี่ยวนะครับย่ำแย่นะครับเศร้าหงอยเหงา นะครับรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินอย่างนี้มันจะได้เหรอครับผมอย่างนี้ไม่มีทางรวยครับหมอดูดูก็รู้ทันทีว่าคนนี้ดวงไม่ดีครับผมยังไม่ทันเปิดไพ่ยังไม่ทันดูดวงเลยมองหน้าก็รู้เป็นไปตามเบญจลักษณ์บนใบหน้าโงเ่เฮงนั่นเอง เพราะนั้นท่านจงฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาถึงจะรวยรวยเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีความสุขเข้าไว้เจอตื่นเช้ามาทำหน้ายิ้มหวานฝืนยิ้มครับถ้าท่านยิ้มไม่ออก ฝืนยิ้มเข้าไว้และดวงชะตาจะเปิดเชื่อหรือไม่ล่ะก็ลองทำดูสิฝันไปหรือเปล่านางมาบอกโชคไม่ได้ฝันครับถ้าท่านยิ้มหวานขึ้นมาแต่เช้าเนี่ยนางฟ้าก็ชอบก็ชอบคนยิ้มหวานท่านลองหน้าดำคร่ำเครียดเทวดาที่ไหนจะชอบเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตกตำแหน่งยาจกก็มีกันบ้าง นะใครจะ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีดวงชะตาที่ตกตำแหน่งยาจกกันบ้าง ก็ตกตำแหน่งยาจกก็แปลว่าไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าโอกาสทองมันมีน้อยก็รอจังหวะมาก็โกยซะเลยบางคนก็รวบรัดตกถังข้าวสารเป็นเศรษฐีเงินล้านเพราะฉะนั้นคิดให้ดีไต่ตองให้รอบคอบตกตำแหน่งไฮพิเทศ ผู้มีบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นับชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มชิงไหวชิงพริบจัดหนักเตรียมตัวตกตำแหน่งโชคลาภ เพราะนั้นฝันไปหรือเปล่านางมาให้โชคไม่ได้ฝันครับผมไม่ได้ฝัน เมื่อคืนเห็นเจดีย์ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มครับไม่ได้ฝันครับผมเป็นนิมิตภาพหมายจินตนาการ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้สังเกตในโชคชะตาดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตกตำแหน่ง judgment นะครับระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายเขาเรียกว่าอกหักรักคุดเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีดปักลงมาเจือ เจือ เจือทำไมต้องสามเจือเพราะว่ามีดมันตกตำแหน่งไพ่มันสามทีหมอซันก็เลยทำสามทีเจือ เจือ เจือเอาเจ็บไหมล่ะครับท่านครับเจ็บไหมถ้าไม่เจ็บ นะผมก็อย่าไปสนใจ เราผมปัญหาต่างๆให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดรับปูฤาษีส่องแสงตะเกียงทองให้ท่านแล้วท่านไม่รับก็ช่วยไม่ได้นะครับจะรับหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านนะครับก็เปรียบเหมือนดังโชคชะตาไปถวายน้ำมันตะเกียงแสงสว่างส่องมาแล้วนะผมไม่ทำกับเขาเลยนะครับนั่งมองก็ทำสาธุอย่างเดียวก็ได้บุญแต่ว่าก็ทำแล้วจะได้แสงสว่างเข้ามาไม่ทำหรือยังไง นะผมด้วยอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเรื่องราวต่างๆก็เข้ามาเป็นลุมเล้า นะผมเจ็บปวดรวดร้าวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่ขอทำนายว่านางมาให้โชคไม่ได้ฝันไปนะผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง
วันอาทิตย์ ชาวราศีเมษที่เกิดวันอาทิตย์เดือนนี้จะมีพลังและความมั่นใจสูง ด้านการงาน คุณจะมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นในการทำงานอย่างมาก สามารถจัดการงานที่ท้าทายได้อย่างดีเยี่ยมผู้บังคับบัญชาอาจมอบหมายโครงการสำคัญให้คุณรับผิดชอบ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับโบนัส หรือผลตอบแทนพิเศษ จากการทำงานหนักแต่ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ด้านการเรียน การเรียนจะราบรื่นคุณมีความมั่นใจในการแสดงความคิดเห็น และนำเสนอผลงานอาจได้รับคำชมจากอาจารย์ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับความเป็นผู้นำหรือการพัฒนาตนเอง เลขนำโชค หนึ่ง สี่ เก้า เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะราบรื่นและอาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆในชีวิต วันจันทร์ ชาวราศีเมษที่เกิดวันจันทร์เดือนนี้จะมีความละเอียดอ่อนและความคิดสร้างสรรค์สูง ด้านการงาน คุณจะมีไอเดียใหม่ๆที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างดีเพื่อนร่วมงานให้การยอมรับ และสนับสนุนอาจได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เสริมจากงานอดิเรกหรือจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ด้านการเรียน การเรียนจะมีความท้าทายมากขึ้นแต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะสามารถเข้าใจและจดจำบทเรียนได้ดี ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างดี เลขนำโชค สอง เจ็ด แปด เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนบ้างแต่จะนำมาซึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำ วันอังคาร ชาวราศีเมษที่เกิดวันอังคารเดือนนี้จะมีความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยว ด้านการงาน คุณจะมีความกล้าในการตัดสินใจและรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทาย สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพอาจได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน หรือการตัดสินใจทางการเงินที่กล้าหาญแต่ควรระวังการตัดสินใจที่ใจร้อนเกินไป ด้านการเรียน การเรียนจะมีความท้าทายมากขึ้น แต่ด้วยความกล้าหาญของคุณจะสามารถเผชิญหน้ากับความยากลำบากได้ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือการผจญภัย เลขนำโชค สาม ห้า เก้า เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้อาจมีความเสี่ยงบ้างแต่จะนำมาซึ่งประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น วันพุธ ชาวราศีเมษที่เกิดวันพุธเดือนนี้จะมีความฉลาดและไหวพริบดี ด้านการงาน คุณจะมีความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้อย่างชาญฉลาด สามารถจัดการงานที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นที่ปรึกษาในโครงการสำคัญ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มจากการใช้ความรู้และทักษะของคุณ ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ด้านการเรียน การเรียนจะราบรื่นคุณสามารถเข้าใจและจดจำบทเรียนได้อย่างรวดเร็วอาจได้รับการชักชวนให้เป็นติวเตอร์หรือผู้ช่วยสอน ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจควรใช้ความฉลาดและไหวพริบในการวางกลยุทธ์ทางการตลาดจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างดี เลขนำโชค สี่ หก แปด เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะราบรื่นและอาจได้รับความรู้หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ระหว่างทาง วันพฤหัสบดี ชาวราศีเมษที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือนนี้จะมีโชคดีและการขยายตัวในหลายๆ ด้าน ด้านการงาน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงาน อาจมีการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น มีโอกาสได้ร่วมงานกับต่างประเทศ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือมีโชคลาภจากการลงทุนแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ด้านการเรียน การเรียนจะราบรื่นคุณมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาหรือโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อาจมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการศึกษาการท่องเที่ยวหรือการติดต่อกับต่างประเทศ เลขนำโชค สาม ห้า เจ็ด เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะราบรื่นและอาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตโดยเฉพาะการเดินทางไกลหรือต่างประเทศ วันศุกร์ ชาวราศีเมษที่เกิดวันศุกร์เดือนนี้จะมีเสน่ห์และความโดดเด่นในด้านความสัมพันธ์ ด้านการงาน คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาทำให้การทำงานราบรื่น และมีประสิทธิภาพอาจได้รับความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนจากผู้อื่น ในโครงการสำคัญนอกจากนี้ทักษะการเจรจาและการประสานงานของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาหรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้อย่างราบรื่น ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับของขวัญหรือสิ่งมีค่าจากคนรอบข้างอาจมีรายได้เสริมจากงานพิเศษที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หรือการให้คำปรึกษาแต่ควรระวังการใช้จ่ายเพื่อสังคมที่มากเกินไปควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและสมดุล ด้านการเรียน การเรียนจะราบรื่นเป็นพิเศษคุณสามารถทำงานกลุ่มได้ดีเยี่ยม และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมชั้นและอาจารย์ทักษะการนำเสนอและการสื่อสารของคุณจะโดดเด่น ทำให้ได้รับคำชม และผลการเรียนที่ดีอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ หรือโครงการที่น่าสนใจ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจควรใช้เสน่ห์ และมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการดึงดูดลูกค้าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างดี โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับความงามแฟชั่น หรือการให้คำปรึกษาการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะนำมาซึ่งการบอกต่อและลูกค้าประจำ เลขนำโชค สอง หก เก้า เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะสนุกสนานและอาจได้พบเจอคนพิเศษ ระหว่างทางควรเลือกเดินทางกับเพื่อนหรือคนรู้ใจ จะทำให้ทริปนี้มีความสุข และประทับใจมากยิ่งขึ้น อาจมีโอกาสได้เข้าร่วมงานสังคม หรือกิจกรรมที่น่าสนใจระหว่างการเดินทาง วันเสาร์ ชาวราศีเมษที่เกิดวันเสาร์เดือนนี้ จะมีความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นสูง ด้านการงาน คุณจะมีความรับผิดชอบสูงและสามารถจัดการงานที่ยากลำบากได้อย่างดีเยี่ยมผู้ใหญ่ ให้การยอมรับและไว้วางใจอาจได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโครงการสำคัญหรือเป็นหัวหน้าทีมความมีระเบียบวินัยและความละเอียดรอบคอบของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างไรก็ตาม ควรระวังการทำงานหนักจนเกินไปและหาเวลาพักผ่อนบ้าง ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีแต่อาจต้องระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น ควรวางแผนการเงินระยะยาว และพิจารณาการลงทุนอย่างรอบคอบอาจมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองหรือการศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ ในระยะยาว ด้านการเรียน การเรียนจะมีความท้าทายมากขึ้น แต่ด้วยความมุ่งมั่น และความรับผิดชอบของคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ควรจัดตารางเวลาการเรียนอย่างเป็นระบบ และมีวินัยในการทบทวนบทเรียนอาจได้รับการยอมรับจากอาจารย์ในด้านความทุ่มเท และความรับผิดชอบ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับความปลอดภัย การวางแผน หรือการจัดการควรเน้นการสร้างความน่าเชื่อถือ และคุณภาพของสินค้าหรือบริการการบริหารจัดการที่ดีจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และลดต้นทุน เลขนำโชค สี่ เจ็ด แปด เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้ควรมีการวางแผนอย่างรอบคอบระมัดระวังในการเดินทาง และตรวจสอบยานพาหนะให้พร้อมองค์ก่อนออกเดินทางอาจมีอุปสรรคเล็กน้อยระหว่างทางแต่ด้วยความรอบคอบของคุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาจะประสบความสำเร็จ โดยสรุปชาวราศีเมษที่เกิดวันศุกร์และวันเสาร์จะมีโอกาสที่ดีในเดือนนี้ ทั้งในด้านการงานการเงิน และการเรียนแต่ควรใช้จุดแข็งของตนเองอย่างชาญฉลาด และระมัดระวังในจุดที่อาจเป็นจุดอ่อน เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต คนเกิดวันอาทิตย์ ด้านความรักคนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ในช่วงที่มั่นคง และราบรื่นคุณและคู่รักจะรู้สึกเข้าใจกันมากขึ้นมีการสื่อสารที่ดีและสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการซื้อบ้านหรือการเริ่มธุรกิจด้วยกันควรใช้โอกาสนี้ในการเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด โอกาสในการพบคนพิเศษมีสูงในเดือนนี้คุณจะได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจอาจผ่านงานสังคม หรือการแนะนำจากเพื่อนควรเปิดใจและแสดงตัวตนที่แท้จริง เพื่อดึงดูดคนที่เหมาะสมกับคุณแต่อย่าเร่งรีบจนเกินไปให้ค่อยๆทำความรู้จักกันก่อนการเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจจะเพิ่มโอกาสในการพบคนที่มีความชอบคล้ายกัน คนเกิดวันจันทร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจมีความท้าทายบ้างในเดือนนี้ อาจมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่องแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ควรใช้ความอดทนและการสื่อสารที่ดีในการแก้ไขปัญหาพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย และหาทางออกร่วมกันการให้เวลาส่วนตัวแก่กันบ้าง ก็เป็นสิ่งสำคัญอาจลองทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันเพื่อเติมความสดชื่นให้กับความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด โอกาสในการพบคนพิเศษ ยังมีไม่มากนักในเดือนนี้แต่ไม่ต้องกังวล ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเอง และทำในสิ่งที่คุณรักคุณอาจพบคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นห้องสมุด หรือร้านกาแฟให้เปิดใจและพร้อมที่จะทำความรู้จักคนใหม่ๆ การเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือเข้าร่วมชมรมต่างๆอาจนำไปสู่การพบคนที่มีความสนใจคล้ายกัน คนเกิดวันอังคาร ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะอยู่ในช่วงที่ดีมีความเข้าใจกันมากขึ้น คุณและคู่ของคุณจะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นการท่องเที่ยวหรือเริ่มงานอดิเรกใหม่ๆ ด้วยกันใช้โอกาสนี้ในการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างอาจมีคนเข้ามาทำความรู้จักคุณมากขึ้นให้เปิดใจและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ แต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรืองานอีเวนต์ต่างๆ จะเพิ่มโอกาสในการพบคนที่น่าสนใจ คนเกิดวันพุธ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและลึกซึ้งมากขึ้น คุณและคู่ของคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นมีการสื่อสารที่ดี และสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันได้อย่างราบรื่น อาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ เช่นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้วยกันการวางแผนอนาคตร่วมกันจะช่วยให้คุณทั้งคู่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและเติบโตไปด้วยกัน ด้านความรักคนโสด โอกาสในการพบคนพิเศษมีมากขึ้น ในเดือนนี้คุณอาจพบคนที่ถูกใจผ่านการแนะนำของเพื่อน หรือในงานสังคมให้เปิดใจ และแสดงความเป็นตัวของตัวเองอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่ก็ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้ดีก่อน การเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจจะช่วยให้คุณพบคนที่มีความชอบคล้ายกัน คนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจมีความท้าทายบ้างในเดือนนี้ อาจมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่องแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ควรใช้ความอดทนและการสื่อสารที่ดีในการแก้ไขปัญหาพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย และหาทางออกร่วมกันการให้เวลาส่วนตัวแก่กันบ้าง ก็เป็นสิ่งสำคัญการทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด โอกาสในการพบคนพิเศษ ยังมีไม่มากนักในเดือนนี้แต่ไม่ต้องกังวล ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเอง และทำในสิ่งที่คุณรักคุณอาจพบคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นในการทำงานอาสาสมัคร หรือกิจกรรมกลุ่มให้เปิดใจ และพร้อมที่จะทำความรู้จักคนใหม่ๆ การมีทัศนคติที่ดีและเป็นมิตรจะช่วยดึงดูดคนที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิต คนเกิดวันศุกร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะอยู่ในช่วงที่ดีมีความเข้าใจกันมากขึ้น คุณและคู่ของคุณจะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่นการซื้อบ้าน หรือการลงทุนร่วมกัน ใช้โอกาสนี้ในการเสริมสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ การแสดงความรัก และความเอาใจใส่ต่อกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างอาจมีคนเข้ามาทำความรู้จักคุณมากขึ้น ให้เปิดใจและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ แต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรืองานอดิเรกที่คุณชื่นชอบจะเพิ่มโอกาสในการพบคนที่มีความสนใจคล้ายกัน คนเกิดวันเสาร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและลึกซึ้งมากขึ้น คุณและคู่ของคุณจะเข้าใจกันมากขึ้น มีการสื่อสารที่ดี และสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันได้อย่างราบรื่น อาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ เช่นการท่องเที่ยวด้วยกันหรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ร่วมกันการให้ความสำคัญกับเวลาคุณภาพที่ใช้ร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน ด้านความรักคนโสด โอกาสในการพบคนพิเศษมีมากขึ้นในเดือนนี้คุณอาจพบคนที่ถูกใจผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในงานสังคมให้เปิดใจ และแสดงความเป็นตัวของตัวเองอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่ก็ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกันให้ดีก่อนการมีความมั่นใจในตัวเอง และการแสดงออกถึงความสนใจอย่างจริงใจ จะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต